สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีครับพี่น้องพาพี่น้องมาเฮ็ดมื้อนี้ก็สิเป็น หมกหน่อไม้ใส่หมูนะครับพี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่หมูนะครับแม่บ้านเฮ็ดให้กินมื้อนี้ นี่มาเบิ่งเครื่องปรุงเฮานะครับเห็นบ่นี่ นี่เป็นข้าวเบื่อแม่นบ่แม่ ข้าวเบื่อนะครับใส่ลงไปครับ โรยลงไปกับนี่เลยนะครับโรยลงไปเลย ไปคลุกเข้ากันนะพี่น้องนะครับ ส่วนเครื่องปรุงเฮาก็สิมีหยังแน่แม่ มีน้ำปลาร้านะครับ มีชูรส นะครับเราก็ น้ำปลาใส่บ่ น้ำปลาบ่ต้องใส่ได้พี่น้อง ใส่ตั้งแต่ อันนี้ครับเห็นบ่ น้ำปลาร้าเฮานะครับใส่จัก สองทัพพี เครื่อง ประมาณนี้นะครับคันใส่หลายมันสิเค็ม เพราะว่าแม่บ้านรู้สึกว่าสิมือหนักช่วงหลังๆมานะครับ <coughs> ใส่หยังอีกแน่พี่น้องมาเบิ่งบัดนี้ ใส่น้ำยานางแม่นบ่ นะครับน้ำยานางใส่น้ำเด้อพี่น้อง ก็สิบ่ได้ถ่ายตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ใส่น้ำยานางลงไปนะครับ น้ำยานางเฮาก็สิบ่ใส่เบิดดอกพอใส่พอให้มัน อ่ามีน้ำแหน่จักหน่อยคลุกเข้ากัน อันนี้สิห่อ ใส่ใบตองแม่นบ่ อ่าอันนี้สิห่อใบตองเด้อพี่น้องห่อใส่ใบตองนะครับมันยังค่อยมี ความหอมของใบตองนำนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวสิมาถ่ายให้พี่น้อง ได้เบิ่งตอนห่อใส่ใบตองนะครับ ขั้นตอนต่อไปเลยพี่น้อง ขั้นตอนพี่น้องขั้นตอนในการห่อที่บัดนี้นะครับ ขั้นตอนแม่บ้านสิจะห่อให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับ อันนี้ อันนี้ห่อเรียบร้อยครับมีแต่ห่อใหญ่หมกใหญ่ครับพี่น้อง นะครับ เป็นฝีมือแม่บ้านที่ห่อให้ ห่อให้พี่น้องเบิ่งกัน ใส่หมูสามชั้นหมกออกมาอีแซ่บดีพี่น้อง หอมไม่หอมหอมน้ำใหม่ใส่ หัวหอมน้ำครับใส่หอมบัวบ้านเฮาหั่นล่ะ ตักน้ำใส่พร้อมนี่พี่น้อง เดี๋ยวมันสิบ่เบิดนะครับ กรอกลงไป ซึบ ห่อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เป็นไดสวยงามบ่พี่น้อง ได้จักหมกคิดว่า สิบได้แล้วสี่หมกพี่น้อง สี่หมกด้วยกันนะครับ พอดีเริ่มมื้ออื่นนะครับ ห่อไป ได้กิน จักหมกสองหมกไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนำนะพี่น้องบ่ต้องซื้อเขา เหลืออีกห่อบักห่อห่อบักใหญ่บ่ ห่อสุดท้ายบ่หรือว่าต้องได้สองหมกมันจั่งใด เนี่ย สองหมกบ่ ครับใส่ใส่อีกจักสองหมกครับใส่หมกใหญ่หลายมันสิบ่บ่สนิทครับ ขัดด้วยไม้นะครับไม้ไผ่ไม้จิ้มแจ่วเราล่ะพี่น้อง ขัดหมกไว้ โอ้ถือว่าได้ ได้หลายอยู่ พอดีได้หน่อไม้มาเมื่อวานก็เลยต้มไว้นะครับ มื้อนี้ก็เลยมาห่อใส่หมูสามชั้น เดี๋ยวหมกสุดท้ายพี่น้อง หมกสุดท้ายนะครับ พอดีเอาเจาะเลย น้ำมันเต็มกัน นะครับสรุปสรุปครับมัน บัดนี้สิมาสรุปให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้นะครับได้จักหมก นะครับหมกหน่อไม้เฮา มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้หกหมกง่ายๆครับพี่น้องนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งหมกหม้อครับพี่น้อง นี่นะครับ หมกหม้อ หมกหน่อไม้นะครับใส่หมูสามชั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องบัดนี้กินหมกหน่อไม้ใส่หมูนำกันนะครับแซ่บๆนำกันครับ นะครับลาไปก่อนนะครับพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับผม